เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า กลับประเทศสำเร็จ มีคนเหรอ ซูเย่เกิดสงสัยแล้วก็เดินตรงเข้าไปหาทันที เข้าใกล้สู่ใจกลางหุบเขาเขาจึงได้เห็นมอนสเตอร์กลุ่มใหญ่ปรากฏตัวอยู่ข้างหน้า มีมอนสเตอร์ขั้นเจ็ดกว่าสามสิบตัวกำลังคำรามและรุมล้อมผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนอยู่ มองดู อะ เมื่อเห็นว่าเป็นเหล่าพี่น้องหลายสิบคนที่ถูกมอนสเตอร์รายล้อมดวงตาของซูเย่ก็สั่นไหวเล็กน้อย ใบหน้าเหล่านี้ดูคุ้นเคยสำหรับเขา พี่น้องแห่งพรรคถูโชติยาเทียน ซูเย่จำได้ว่าพี่น้องหลายคนนี้ถูกพาไปโดยเจ้าตงหลินสู่พื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือไม่ได้พบกันมาเป็นเวลานานแล้ว ไม่คิดว่าจะได้มาพบกันที่นี่วันนี้ เกิดสงสัยว่าเด็กกลุ่มนี้แข็งแกร่งแค่ไหนแล้ว ซูเย่ซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินเฝ้าดูการต่อสู้ข้างหน้าด้วยความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ที่แห่งนี้คือเขตชายแดนระหว่างขั้นหกกับขั้นเจ็ดกล่าวได้ว่าพวกเขาใกล้จะขั้นเจ็ดแล้ว ขณะนี้ มีเสียงฝีเท้าดังมาจากระยะไกล ตึก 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 พอได้ยินเสียงสิ่งที่สะดุดตาของเขาคือทีมสืบสวนที่กำลังเดินผ่านหุบเขา พวกเขาจ้องมองดูผู้คนนับสิบจากพรรคถูโชติยาเทียนด้วยความอิจฉา คนกลุ่มนี้โคตรเจ๋งเลยถ้าพวกเราได้ฝึกแบบนี้บ้างคงจะดีมาก ด้วยพรสวรรค์ของนายก็อย่าฝันนี่มันไม่ใช่การฝึกหรอกนี่มันคือการปั้นอัจฉริยะ ที่สำคัญก็คือพวกเขาเป็นอัจฉริยะและพยายามอย่างหนักฝึกฝนและพัฒนาทั้งวันทั้งคืนน่าชื่นชมจริงๆ รีบไปกันเร็วอย่ารบกวนการฝึกของพวกเขา ในหูมีเสียงพูดคุยกระซิบกระซาบมาจากทีมสืบสวน ซูเย่มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสายตาของทีมสืบสวนเหล่านั้นที่มองเหล่าพี่น้องเต็มไปด้วยทั้งความชื่นชมและอิจฉา ขั้นหกเสริมแกร่งสี่ สายตาย้ายกลับไปยังพี่น้องนับสิบที่ถูกรุมล้อมไปด้วยมอนสเตอร์กว่าสามสิบตัวซูเย่ยิ้มออกมาเล็กน้อยแล้วพร่ำเพ้อพละกำลังก้าวหน้าเร็วมากไม่นานก็คงตามฉันทัน เขาลืมไปเสียสนิทว่าปริมาณพลังปราณทั้งหมดที่เขาต้องการต่อระดับสูงกว่าคนอื่นสิบเท่า ทันใดนั้น ไม่ไหวแล้วพี่น้องถอยเถอะ เสียงตะโกนมาจากข้างหน้า เมื่อมองดู ภายใต้การกดดันของมอนสเตอร์ขั้นเจ็ดกว่าสามสิบตัวเหล่าพี่น้องค่อยๆถูกข่มกำลังแม้ว่าจะสามารถต้านทานมาได้สักพักทว่าก็เริ่มแสดงให้เห็นสัญญาณของขีดจำกัด ไปกันเถอะถอยไปพักสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาใหม่ สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งแห่งดินแดนภูผามหานทีชีวิตตนสำคัญที่สุดพวกเรายังต้องไปเจอกับทุกคนที่จุดสูงสุดของยุทธภพ พูดจบ เหล่าพี่น้องถอนกำลังกลับมา อย่างไรก็ตามขณะที่พวกเขากำลังล่าถอยมอนสเตอร์ที่ล้อมพวกเขาอยู่เกิดคลั่งขึ้นมาขวางเส้นทางของพวกเขาไว้ ช่างข้างหน้าได้แล้วออกไปกันก่อนเถอะ ไม่ได้มอนสเตอร์พวกนี้มันคลั่งพยายามจะขังเราไว้ที่นี่ ไอ้หมาพวกนี้กล้าดียังไงจะมาฆ่าพวกเรา ฉิบหมามาสทิฟพวกนี้แกร่งเกินไปฉันทนไม่ไหวแล้ว เหล่าพี่น้องนับสิบค่อยๆเป็นกังวล พวกเขาเคยมาที่นี่หลายครั้งด้วยกันโดยแต่ละครั้งจะทำการดึงมอนสเตอร์จำนวนมากครั้งนี้เพื่อที่จะเห็นผลการฝึกและพัฒนาที่มากกว่าจึงได้ทำการดึงมอนสเตอร์สามสิบตัวในคราวเดียวคิดไม่ถึงว่าเรื่องจะกลายเป็นแย่ถึงเช่นนี้ เป็นเวลาอยู่ครู่หนึ่ง เม็ดเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากของเหล่าพี่น้องทั้งหลายสีหน้าของทุกคนตึงเครียดเป็นอย่างยิ่ง เตรียมพร้อมสู้แลกชีวิต เสียงตะโกนหนึ่งดังขึ้น ผู้คนนับสิบเค้นพลังปราณสุดกำลังพร้อมกันกระหน่ำโจมตีสุนัขมาสทิฟยักษ์ที่ขวางทางอยู่อย่างไม่หยุดยั้ง อย่างไรก็ตามมาสทิฟคลั่งเหล่านี้ไม่ได้สนใจการโจมตีของพวกเขาเลยแม้แต่น้อยอ้าปากอันคาวเลือดของพวกมันกระโจนขย่ำกลับอย่างโหดเหี้ยม เมื่อเห็นเช่นนั้น ซูเย่ก็ขมวดคิ้ว เดิมทีเขาคิดว่านี่เป็นโอกาสอันดีสำหรับพี่น้องที่จะได้ปลดปล่อยพลังอันแท้จริงในสถานการณ์เสี่ยงตาย ทว่าพอได้เห็นการต่อสู้นี้เกรงว่าพลังยังไม่ทันออกมาผู้คนน่าจะลงไปนอนกองบนพื้นก่อน เขายังมองเห็นข้อบกพร่องของเหล่าพี่น้องอีกด้วยพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็จริงแต่พลังรบกลับถึงขีดจำกัดเสียก่อน หากเป็นพลังรบของขั้นหกเสริมแกร่งสี่ที่แท้จริงคนนับสิบคงจะจัดการสามสิบกว่าชีวิตพวกนี้ได้โดยไม่มีปัญหา ต้องให้ฉันช่วยพวกนายอีกจนได้ ซูเย่ถอนใจแล้วกระโจนเข้าไป เขาโยนหินอุกกาบาตปราณเหนือสวรรค์ที่แบกไว้ใส่สุนัขมาสทิฟ ปัง เกิดเสียงกระแทก เพียงหินอุกกาบาตปราณเหนือสวรรค์ถึงพื้นสุนัขมาสทิฟยักษ์สามตัวถูกทับจนจมดินไป ภาพที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้สร้างความตกใจให้กับเหล่าพี่น้องนับสิบคนที่พร้อมสู้สุดใจ ในตอนนั้นเอง ชิง เสียงของคมดาบดังขึ้น ร่างหนึ่งพุ่งลงมาจากบนฟากฟ้าดาบยาวในมือที่สร้างจากพลังปราณส่องแสงสว่างด้วยการจู่โจมของคมดาบเล่มนั้นสุนัขมาสทิฟยักษ์ที่รายล้อมเหล่าพี่น้องอยู่ถูกฟาดฟันตายไปทีละตัวทีละตัว ในพริบตา สุนัขมาสทิฟยักษ์ก็ถูกกำจัดเรียบ เหล่าพี่น้องได้แต่อึ้ง มองร่างที่ลงมาจากบนฟ้าเป็นตาเดียว ลูกพี่ เชี่ยลูกพี่โคตรเท่ พอได้เห็นว่าบุคคลนั้นคือซูเย่เหล่าพี่น้องพากันอุทานออกมาทันที ความก้าวหน้าของพละกำลังไม่เลวเลย ซูเย่ยิ้มแล้วเดินไปข้างหินอุกกาบาตปราณเหนือสวรรค์จากนั้นกล่าวกับพี่น้องว่าไม่นานก็เป็นขั้นหกเสริมแกร่งสี่กันหมดยืนหยัดด้วยตัวเองกันได้แล้ว เหล่าพี่น้องมองหน้ากันแล้วยิ้มกว้าง ลูกพี่ไม่ต้องมาแซวพวกเราเลย จริงด้วยถ้าไม่ใช่เพราะลูกพี่พวกเราจะได้รับการฝึกเป็นจริงเป็นจังจากทีมสืบสวนได้ยังไงคงไม่มีทางพัฒนาได้เร็วขนาดนี้หรอก แต่ดูจินฟานซูชื่อกับเฉินเซียนเย่สิฉันคิดผิดมากที่แยกตัวจากลูกพี่ ที่จริงฉันก็ไม่ได้อยากจะแยกเลยด้วยซ้ำเห็นไหมว่าตอนนี้พวกเขาได้รับสืบทอดวิชามรดกมาความแข็งแกร่งก้าวหน้าเร็วยิ่งกว่าพวกเราอีกคอยติดตามลูกพี่ไปน่าจะดีกว่าเป็นไหน ลูกพี่ทำไมไม่พาพวกเรากลับไปล่ะ เหล่าพี่น้องนับสิบเข้ามารุมล้อมสายตาของแต่ละคนที่จ้องมองซูเย่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ได้ยินที่ฉันแซวพวกนายแล้วนี่ ซูเย่กล่าว อา พี่น้องทั้งหมดตะลึง พวกเขาแค่ทำเป็นถ่อมตนแต่พวกเขาก็พึงพอใจกับระดับขั้นในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง เพิ่มขั้นเร็วพอแล้วแต่พลังรบไม่ได้เพิ่มตามมาด้วยยังฝึกน้อยเกินไปหน่อยไม่สามารถแสดงพละกำลังของระดับขั้นออกมาได้อย่างเต็มที่ ซูเย่ให้คำแนะนำฝึกฝนท่าพื้นฐานให้มากกว่าเดิมท่าละหมื่นครั้ง ทุกคนมองหน้ากันจากนั้นยกกำปั้นขึ้นคารวะซูเย่แล้วตอบรับครับลูกพี่ เอาล่ะกลับไปก็อย่าลืมทำพวกนายอยู่ในพื้นที่ระดับหกใช่ไหม ซูเย่ถาม พี่น้องทุกคนก็อยู่ คนหนึ่งตอบกลับอย่างสุขสันต์หลังจากปัญหาในพื้นที่ระดับหกคลี่คลายก็ไม่มีข้อจำกัดอีก พวกเรามีโอกาสเข้าดินแดนภูผามหานทีมากกว่าผู้ฝึกยุทธทั่วไปหลายเท่าตัว วันนี้บังเอิญได้มาฝึกด้วยกันพอดี แต่เพราะว่าพวกเราอยู่กันคนละเขตการรบพื้นที่ฝึกของพวกเราจึงแตกต่างกันไป อืม ซูเย่พยักหน้า ทีมสืบสวนคิดว่าควรมีกฎในการแบ่งแยกเขตพื้นที่การฝึกจุดประสงค์เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างสมาชิกจากการชิงจุดฝึกฝนกันเอง ติดต่อพี่น้องทุกคนบอกพวกเขาว่าเราจะมาเจอกันที่มหานครชทิตในอีกสองชั่วโมงแล้วฉันจะให้ของดีอะไรบางอย่างกับพวกนาย ซูเย่บอกด้วยรอยยิ้ม เหล่าพี่น้องตาเป็นประกายทันที คนหนึ่งเดินหน้าออกมาชี้ไปยังหินอุกกาบาตปราณเหนือสวรรค์ข้างซูเย่เอ่ยถามลูกพี่ของดีที่พูดถึงไม่ใช่เจ้าเหล็กก้อนโตนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้ถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เอง พูดจบ ซูเย่ก็แบกหินอุกกาบาตปราณเหนือสวรรค์ขึ้นมาแล้วเหาะไปยังมหานครชทิต อีกสองชั่วโมงเจอกันที่มหานครชทิต ระหว่างทาง ซูเย่ส่งข้อความหาเจียงซานผ่านนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะ ผมกลับมาแล้วครับอยู่มหานครชทิตในดินแดนภูผามหานที ข้อความเพิ่งส่งไป รอเธออยู่ในคฤหาสน์เจ้าเมือง เจียงซานตอบกลับมาโดยทันใด เขารู้ว่าซูเย่เดินทางผ่านดินแดนภูผามหานที จึงเฝ้ารอข่าวคราวจากซูเย่มาโดยตลอด ไม่คาดคิดว่าเด็กคนนี้จะกลับมาโดยผ่านดินแดนภูผามหานทีจริง หรือกล่าวได้ว่าเขาได้ใช้เส้นทางดินแดนภูผามหานทีจากอัฟกานิสถานสู่ประเทศจีนแล้ว ไม่คิดอะไรต่อ เจียงซานรีบมุ่งหน้าไปยังดินแดนภูผามหานทีโดยเร็ว ซูเย่กลับมาสู่มหานครชทิต เมื่อมาถึงคฤหาสน์เจ้าเมืองเจียงซานได้รออยู่แล้ว พอเห็นว่าซูเย่แบกเหล็กสีดำก้อนใหญ่มาด้วยเจียงซานผงะไปเล็กน้อยทันใดนั้นแสงสว่างส่องประกายในดวงตาจ้องมองเหล็กสีดำก้อนใหญ่ก้อนนี้ไม่ขยับ ลืมความสงสัยที่อยู่ภายในไป มองอะไรครับ ซูเย่ลูบเหล็กสีดำก้อนใหญ่บนบ่าด้วยความระมัดระวังของผม เจียงซานสูดหายใจลึก ดูเหมือนว่าเขาจะมองเห็นคุณค่าของเหล็กสีดำก้อนนี้แล้วแต่ไม่ได้พูดอะไรต่อหันไปมองซูเย่ด้วยสีหน้าอันยากจะอธิบายแล้วกล่าวเธอกลับมาจากดินแดนภูผามหานที่ทางนั้นจริงหรือ ครับ ซูเย่พยักหน้าตอบผมบันทึกทุกอย่างผ่านนาฬิกามาตลอดทางเมื่อถึงเวลาผมจะอัปโหลดขึ้นบนแผนที่ดินแดนภูผามหานทีครับ ทางเข้าจากฝั่งนั้นก็ถูกเธอปิดกั้นไว้เด็กน้อยเธอได้ขยายพรมแดนให้แผ่นดินจีนของเราเป็นหมื่นลี้เลย เจียงซานกล่าวอย่างประหลาดใจ ว่าแต่ท่านทราบได้อย่างไรครับว่าผมปิดทางเข้าที่นั่น ซูเย่ที่ยังคงแบกเหล็กสีดำก้อนใหญ่อยู่ถามกลับด้วยความสงสัย เจียงซานตอบด้วยรอยยิ้มผู้บัญชาการเขตตะวันตกเฉียงใต้ปาปู้เต๋อข้ามชายแดนไปที่นั่นสู้กับขั้นเก้าของสหรัฐจากนั้นเลยได้รู้ ใครชนะเหรอครับ ซูเย่ตาเป็นประกาย ยังต้องถามอีกหรือ เจียงซานตอบโดยยังไม่หุบยิ้ม ซูเย่หัวเราะในลำคอดูเหมือนว่าผู้บัญชาการปาจะชนะ ไม่ต้องมาหัวเราะ เจียงซานถามต่อฉันสงสัยมากเธอจัดการยอดฝีมือขั้นแปดตั้งมากมายพวกนั้นได้อย่างไร ค่ายกลครับ ซูเย่อธิบายผมจัดเตรียมมหาค่ายกลแห่งโบราณกาลไว้ล่วงหน้าจากนั้นจึงพาผู้ใช้พลังขั้นแปดทั้งสามสิบคนเข้ามาถ้าไม่อย่างนั้นทำไมผมจะต้องใช้หยกปราณถึง สองพัน หลักครับ ค่ายกลอะไรกันทรงพลังขนาดนี้ เจียงซานเอ่ยถามด้วยความตกใจ ค่ายกลที่สามารถสังหารยอดฝีมือขั้นแปดถึงสามสิบคนได้ช่างเย้ยฟ้าท้าสวรรค์เสียเหลือเกิน ค่ายกลโบราณมหาค่ายกลเก้าโค้งแม่น้ำเหลืองครับซูเย่ตอบอย่างเรียบเฉย หาไม่ใช่ว่าครั้งก่อนเธอบอกว่าใช้ไม่ได้หรือ เจียงซานถามต่อพร้อมผงะ พอดีมันบรรลุขึ้นมาเลยใช้ได้อีกครั้งนะครับ ฮ่าฮ่า เจียงซานหัวเราะเยาะพร้อมสูดหายใจลึก ระงับความตะลึงในหัวใจ ซูเย่รู้จักค่ายกลโบราณจริงๆดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะเป็นศิษย์สายกุยกูจริง พอเห็นว่าเจียงซานต้องการให้เขาสอนค่ายกลซูเย่จึงรีบเปลี่ยนเรื่องทันที จะว่าไปจากตรงที่ผมมามอนสเตอร์ขั้นหกกับขั้นเจ็ดไม่ได้แกร่งมากครับอ่อนแอกว่าทางฝั่งของเราเล็กน้อยเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการฝึกฝน นอกจากนี้ยังมีเหมืองหยกปราณลานเล็กที่ผมยังไม่ได้ขุดเพราะคิดว่าปล่อยไว้ให้พวกท่านได้ใช้พัฒนาครับ แบบนั้นก็ดีเลย เธอได้อะไรมาเยอะจากทริปนี้เลยล่ะสิฮือ เจียงซานยิ้มแล้วมองซูเย่ถึงขนาดยอมใช้หยกปราณระดับสูง สองพัน ก้อนเพื่อตั้งค่ายกลเธอจะต้องมีหยกปราณระดับสูงในมืออย่างน้อย สี่พัน ก้อนเลยใช่ไหม หมดแล้วครับผมต้องการให้รัฐชดเชยค่าเสียหายให้ผมด้วย ซูเย่ยื่นมือออกไปหาเจียงซาน ว่าแล้วเจียงซานพลันนำป้ายที่เป็นโมราทั้งแผ่นออกมาโยนให้ซูเย่ เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เลื่อนตำแหน่งสู่ระดับสวรรค์ นี่อะไรครับ ซูเย่รับแผ่นป้ายมาเอ่ยถามด้วยความสงสัย เจียงซานอธิบายด้วยความภาคภูมินี่คือตราระดับสวรรค์ตั้งแต่ก่อตั้งทีมสืบสวนมาจนถึงปัจจุบันเป็นครั้งแรกที่มีการส่งมอบรู้ใหม่นี่หมายความว่าอะไร อะไรครับ ซูเย่ถามไปโดยไม่รู้ตัว หมายความว่าตอนนี้เธอเป็นเพียงคนเดียวจากทั้งทีมสืบสวนที่ถือครองตราระดับสวรรค์หรือก็คือตอนนี้เธอเป็นคนแรกที่อยู่เหนือคนนับหมื่นพันจะอยู่ใต้ก็แต่เพียงผู้บัญชาการทั้งหกเท่านั้น ยิ่งเจียงซานเล่าเขาก็ยิ่งภูมิใจ เขาไม่คิดมาก่อนว่าจะได้อัจฉริยะขั้นนี้มาอยู่ใต้บัญชา เด็กคนนี้เหมือนถูกส่งมาโดยสวรรค์เบื้องบนเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับทีมสืบสวน ในอดีตผู้บัญชาการคนอื่นมักจะเย้ยตนที่ไม่สามารถฝึกฝนผู้มีพรสวรรค์ได้ตอนนี้จะได้ทำให้พวกเขารู้เป็นเรื่องจริงที่ฉันไม่ได้ฝึกฝนผู้มีพรสวรรค์แต่ฉันปั้นยอดอัจฉริยะขึ้นมา ขอดูหน่อยว่าพวกเขาจะกล้าล้อฉันอย่างไรในอนาคต แค่นี้ ซูเย่หน้าบึ้งไม่ตื่นเต้นแม้แต่น้อย อะไรนะนี่ยังไม่พอจะให้เธอมีความสุขอีกหรือนี่น่าเป็นเกียรติยศต่อชีวิตเลยนะยิ่งใหญ่กว่าทรัพยากรเป็นไหนแล้วฉันสั่งให้เธอกลับประเทศ เธอกล้าดีอย่างไรมาขัดคำสั่งฉันยังไม่เอาเรื่องเธอเลยยังจะมาอยากได้ค่าชดใช้อีกฝันไปเถอะ เจียงซานเย้ยหยันอย่างเย็นชา ผมทำอย่างสุดกำลังก็เพื่อประเทศนี่มันไม่เกี่ยวกับยิ่งใหญ่กว่าทรัพยากรแล้วครับสำหรับเรื่องความสุขไว้ตอนที่ผมได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าเบื้องบนผมค่อยมีความสุขตอนนั้นก็ยังไม่สาย ซูเย่ตอบกลับอย่างไร้อารมณ์ ฝันไปเถอะ เจียงซานยังคงไม่หยุดระดับสวรรค์เป็นระดับสูงสุดของสถานภาพสมาชิกทีมสืบสวนแล้วด้วยตรานี้ตั้งแต่วันนี้เธอจะสามารถสั่งการทีมสืบสวนทั้งสามมณฑลได้ นี่น่ามีค่ามากเชียวนะไม่ได้ห่างไกลจากผู้บัญชาการมากนักอายุแค่นี้หัดพอใจเสียบ้าง พูดจบ สายตาของเจียงซานก็ย้ายไปยังหินอุกกาบาตปราณเหนือสวรรค์ที่ซูเย่แบกไว้บนบ่าจากนั้นเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้มว่าหินอุกกาบาตปราณของเธอใหญ่เหลือเกินนะอยากให้ฉันช่วยจัดการไหมหรือให้ฉันจ่ายค่ารีไซเคิลราคาสูงเป็นอย่างไร ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ซูเย่ลูบหินอุกกาบาตผมสร้างอาวุธเองได้ หืม เจียงซานจ้องซูเย่ด้วยความสงสัยเธอทำได้ด้วยหรือ ซูเย่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจจากนั้นจึงกล่าวว่าจะว่าไปผมข้ามภูเขาหิมะมาระหว่างทางกลับหากท่านต้องการไปที่นั่นท่านต้องสำรวจเส้นทางเพิ่มนะครับจะเป็นการดีกว่าถ้าสร้างถนนได้ เสร็จแล้วก็หันหลังจากออกมา เขาเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าคงไม่มีทางหาหยกปราณระดับสูง สองพัน ก้อนมาชดเชยได้ ออกจากคฤหาสน์เจ้าเมือง ซูเย่ก็ตรงมายังประตูเมืองและรอ ขณะนี้มีเหล่าพี่น้องทั้งหลายรวมตัวกันอยู่ที่ประตูเมือง พอเห็นซูเย่ ทุกคนก็เข้ามารายล้อมกันทันที หลังจากรอสักพักเหล่าพี่น้องทุกคนก็มากันครบ ลูกพี่ ด้วยการนำของซูชือจินฟานและเฉินเซียนเย่พี่น้องทุกคนพากันตื่นเต้นและตะโกนออกมาพร้อมกัน ไม่เลวเลย ซูเย่ยิ้มและพยักหน้าพลางสำรวจสภาพร่างกายของพี่น้องแต่ละคนอย่างละเอียด พบว่าทุกคนเป็นขั้นหกเสริมแกร่งสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จินฟานซูชือกับเฉินเซียนเย่ที่ได้รับการสืบทอดวิชามรดกเข้าใกล้จนเกือบจะทะลวงเลื่อนขั้น ดูเหมือนว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ทุกคนพยายามกันอย่างหนัก ไปไปห้องฝึกกัน ซูเย่พาทุกคนเข้าไปในเมืองเช่าห้องฝึกขนาดใหญ่ที่สุดพาพี่น้องทั้งหมดเข้าไป ซูชือจินฟานเฉินเซียนเย่พวกนายมานี่ ซูเย่เรียกชื่อทั้งสามกล่าวคนอื่นถอยออกไปก่อน ได้ยินเช่นนั้น ทั้งสามมองหน้ากันสีหน้าเต็มไปด้วยความคาดหวังเดินเข้าไปหาซูเย่ที่ยืนอยู่กลางห้องฝึก เหล่าพี่น้องคนอื่นเองก็รีบเดินถอยหลังยืนพิงกำแพงห้องฝึกเพื่อเฝ้าดู นั่งลงปรับสภาพเตรียมตัวสำหรับการทะลวง ซูเย่พูดออกไป ทะลวง ทั้งสามตกตะลึง ถึงแม้พวกเขาจะพัฒนาพละกำลังไปจนถึงเกือบสุดปลายของการทะลวงแต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขารู้ดีว่าการทะลวงจากขั้นหกไปสู่ขั้นเจ็ดนั้นยากแค่ไหน ยิ่งไปไกลพลังปราณที่พวกเขาสมก็ยิ่งไม่เพียงพอที่จะเปิดช่องทางระหว่างแขนขากับกระดูกสันหลัง เป็นไปได้อย่างไรที่จะทะลวงเลื่อนในสภาวะเช่นนี้ แม้จะสงสัย แต่ทั้งสามก็ยังคงเชื่อมั่นในซูเย่อย่างสุดใจ ไม่เอ่ยถามให้มากความพวกเขาก็นั่งลงบนพื้นและเริ่มต้นปรับลมหายใจ รอบข้าง เหล่าพี่น้องคนอื่นเองก็ประหลาดใจ ในฐานะอัจฉริยะที่ได้รับการฝึกฝนจากทีมสืบสวนแม้จะยังไม่ได้แตะต้องประตูของการทะลวงพวกเขาก็รู้เป็นอย่างดีว่าความยากของการทะลวงจากขั้นหกไปสู่ขั้นเจ็ดเป็นอย่างไร ดังนั้นพวกเขาจึงแปลกใจที่ได้ยินว่าซูเย่จะให้ทั้งสามทะลวงเลื่อนขั้น ขั้นหกไปขั้นเจ็ดเป็นไปได้หรือที่จะทำได้เพียงแค่บอก ปรับสภาพพร้อมหรือยัง พอเห็นว่าทั้งสามพร้อมแล้วลืมตาขึ้นมามองเขาซูเย่ยิ้มแล้วพลิกข้อมือเม็ดยาสามก้อนปรากฏขึ้นในฝ่ามือทันที เม็ดยาฟ้าร้อง เป็นโอสถที่เหมือนยาธรรมดาทว่ามีกลิ่นอันเบาบางและยังมีร่องรอยของกระแสไฟฟ้าซึ่งทำให้ดูลึกลับเป็นอย่างยิ่ง รับไป ซูเย่นำยาใส่มือของทั้งสาม ทั้งสามกลืนเข้าไปทันที เพียงกลืนเข้าไปใบหน้าก็พลันเปลี่ยนไป รีบหลับตาแล้วพยายามทะลวงเลื่อนขั้น ไม่กี่นาทีให้หลังเสียงฟ้าร้องดังสนั่นก้องกังวานไปอย่างต่อเนื่องในห้องฝึก เมื่อมองดู ร่างกายของทั้งสามมีสายฟ้าสว่างวาบ ภาพนี้สร้างความตกใจให้กับเหล่าพี่น้อง หลังจากผ่านไปอีกไม่นานสายฟ้าจึงค่อยๆสลาย กลิ่นอายที่เป็นของผู้ฝึกยุทธขั้นเจ็ดแผ่ออกมาจากทั้งสามส่งแรงกดดันไปทั่วทั้งห้องฝึก ทะลวงแล้วเหรอ เชี่ยนี่น่าเหรอการทะลวง ไม่ใช่ว่าการทะลวงจากขั้นหกไปขั้นเจ็ดมันยากเหรอแล้วทำได้ง่ายขนาดนี้ได้ยังไง เป็นเพราะยาที่ลูกพี่ให้มา ยานี้ฤทธิ์แรงเกินไปไหม เป็นเวลาอยู่ครู่หนึ่ง ที่พี่น้องทุกคนตกตะลึงไปถึงหัวใจ และในเวลานี้ ทั้งสามคนลุกขึ้นยืนมองหน้ากันด้วยความตื่นเต้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ยกกำปั้นขึ้นคารวะและโค้งคำนับซูเย่กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าขอบคุณลูกพี่ มานี่สิ ซูเย่กวักมือเรียกทุกคน เหล่าพี่น้องรีบเข้ามารวมตัวรอบข้างอย่างตื่นเต้นสายตาจดจ่ออยู่ที่มือของซูเย่ สิ่งที่ฉันให้พวกเขาไปเป็นโอสถที่สามารถช่วยทะลวงจากขั้นหกไปเป็นขั้นเจ็ดได้อย่างรวดเร็วเม็ดยาฟ้าร้อง ขณะซูเย่อธิบายมือข้างหนึ่งล้วงลงไปในกระเป๋าแอบนำโอสถฟ้าร้องจำนวนมากออกมาจากแหวนมิติแล้วกล่าวต่อเม็ดยาฟ้าร้องพวกนี้ทำขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อพวกนายพวกเราอาจจะเจอกันไม่ได้สักพัก ฉันจะแบ่งให้ทุกคนล่วงหน้าเลยตอนนี้แต่ต้องจำไว้ว่าเม็ดยาฟ้าร้องจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อไปถึงยอดของขั้นหกอย่างแท้จริงเท่านั้น มันมีผลแค่ตอนที่เกือบจะทะลวงขั้นเจ็ดอย่าหน้ามืดตามัวกินเพียงแค่เพราะต้องการไปขั้นเจ็ดเพื่อระวังผลข้างเคียง รับทราบ วางใจได้ลูกพี่ เหล่าพี่น้องพยักหน้าสัญญาอย่างตื่นเต้น ไม่คาดคิดว่า พวกเขาจะได้รับส่วนแบ่งด้วย ยิ่งไปกว่านั้นไม่คิดเลยว่ากำแพงที่ทุกคนบอกว่าสูงเสียดฟ้าจะสามารถพังลงได้อย่างง่ายดายในมือของลูกพี่ เหมือนเป็นเพียงแผ่นกระดาษใช้นิ้วแทงก็ทะลุ ลูกพี่สมกับเป็นลูกพี่เลย ซูเย่แจกจ่ายโอสถให้กับทุกคนทันที ขอบคุณครับลูกพี่ ทุกคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกัน แล้วก็รอเดี๋ยว หลังจากแจกจ่ายเม็ดยาซูเย่เดินตรงออกไปข้างนอก เขาเรียกเฉิงหวงออกมาแซงทำเป็นค้นหยกปราณจากมันทำเป็นถุงใหญ่แล้วนำเข้าไปในห้องฝึก ตุบ โยนลงไปบนพื้นหยกปราณระดับสูงกระจัดกระจายไปทั่วทุกแห่ง ซูเย่กล่าวนี่หยกปราณระดับสูงเอาไปคนละสิบก้อนถือว่าเป็นรางวัลสำหรับความพยายามของทุกคน เขาหวนนึกถึงก่อนศึกการประลองครั้งใหญ่เหล่าพี่น้องเดินทางมาไกลเพื่อมอบทรัพยากรหลากหลายให้เขาทำให้ซูเย่รู้สึกอุ่นใจ เมื่อเขาได้เป็นใหญ่แน่นอนว่าเขาจะลืมพี่น้องไม่ได้ อะไรนะ หยกปราณระดับสูง พี่น้องทุกคนตื่นตกใจสายตาจดจ่ออยู่กับถุงขนาดใหญ่บนพื้น ว้าวนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้เห็นหยกปราณระดับสูง เชี่ยทำไมลูกพี่ใจปั้มจังมาหาแล้วก็เอาหยกปราณระดับสูงที่มีมูลค่ากว่าร้อยล้านให้เลยเหรอ หยกปราณพวกนี้บริสุทธิ์มาก ลูกพี่ฉันอยากกลับไปติดตามลูกพี่ ฉันด้วย เหล่าพี่น้องพากันกล่าวขอบคุณซูเย่ด้วยทั้งความประหลาดใจและตื่นเต้นแต่ละคนมองซูชือจินฟานและเฉินเซียนเย่ด้วยความอิจฉา สามคนนี้คงมีความสุขเป็นอย่างยิ่งอยู่กับลูกพี่คงได้ทุกอย่างที่ต้องการ ไม่เพียงวิชาและหยกปราณแต่ยังมีกระทั่งเม็ดยาช่วยทะลวงขั้น ไม่แปลกใจเลยที่พละกำลังของทั้งสามพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เอาละเอาละ เมื่อได้ยินว่าทุกคนเอาแต่โห่ร้องขอกลับมาสู่ชื่อโบกมือแล้วกล่าวเลิกงอแงกันได้แล้วทรัพยากรที่ลูกพี่ให้พวกฉันพวกนายก็ได้ไม่น้อยไปกว่ากันหรอก อีกอย่างลูกพี่ก็ยุ่งมากขนาดที่ว่าพวกเราเองยังแทบไม่ได้เจอกันเลยกลับไปฝึกหนักเพื่อพัฒนากันเถอะเมื่อไรที่ลูกพี่ต้องการพวกเราเราจะได้ลุกขึ้นยืนแล้วมาหาได้โดยเร็ว ได้ยินเช่นนั้น ทุกคนพยักหน้าอย่างแรง อีกหนึ่งคำถาม ซูเย่เอ่ยถามด้วยรอยยิ้มทุกคนบอกมาอยากได้อาวุธประเภทไหนฉันจะสร้างให้สำหรับทุกคน หือ ลูกพี่รู้วิธีสร้างอาวุธด้วยเหรอ ทุกคนประหลาดใจอีกครั้งสายตาเป็นประกายไม่สนมารยาทอีกต่อไปรีบพากันส่งเสียงออกมา ฉันอยากได้ดาบ ฉันต้องการมีด ฉันเอาหอก ฉันของ้าว ทุกคนพูดอาวุธที่ตนต้องการออกมา เอาล่ะฉันจำได้หมดแล้ว ซูเย่ยิ้มแล้วพยักหน้าอีกสามวันมารับที่นี่ พูดจบ แบกอุกกาบาตปราณเหนือสวรรค์หันหลังแล้วจากออกมา เหล่าพี่น้องกลับบ้านไปโดยที่ได้รับรางวัลล้นมือแต่ละคนตื่นเต้นเป็นอย่างมากกลับไปฝึกฝนเก็บเกี่ยวประสบการณ์นอกเมือง ออกจากห้องฝึก ซูเย่ตรงมายังเขตโรงตีเหล็ก ที่แห่งนี้คือจุดตีอาวุธของทีมสืบสวนและยังให้บริการกับผู้ฝึกยุทธพเนจรด้วยขอเพียงแค่หาวัสดุมาเพียงพอ ก็จะสามารถช่วยสร้างอาวุธที่เหมาะสมให้ได้ แน่นอนว่ามีค่าธรรมเนียม ทั้งบริเวณนี้เป็นเสมือนโรงตีเหล็กโบราณมีเตาหลอมจำนวนมากตั้งอยู่บนที่กว้างรายล้อมไปด้วยช่างฝีมือที่กำลังตีอาวุธ มีเคาน์เตอร์อยู่ที่ประตู บุคคลหนึ่งยืนเฝ้าเคาน์เตอร์ต้อนรับลูกค้าที่เข้ามาสั่งอาวุธ สวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยไหม เมื่อเห็นซูเย่พนักงานต้อนรับก็ลุกขึ้นและเอ่ยถามทันที ผมอยากยืมโรงตีเหล็กนี้ของพวกคุณหน่อยครับ ซูเย่บอกจุดประสงค์ของเขาอย่างตรงไปตรงมา ขอโทษครับ พนักงานส่ายหน้าปฏิเสธพวกเราไม่ได้เป็นเจ้าของที่นี่เตาหลอมไม่ได้อนุญาตให้มีการเช่าจากบุคคลภายนอกคุณสามารถสั่งอาวุธกับผมได้หากคุณต้องการเพียงแค่มอบส่วนประกอบให้ช่างของเรา ก่อนที่พนักงานจะพูดจบซูเย่ก็นำตราระดับสวรรค์ที่เพิ่งได้รับออกมาถือไว้ตรงหน้าสายตาของอีกฝ่าย เอ พนักงานตื่นตกใจเมื่อได้เห็นชำเลืองมองซูเย่อย่างเหลือเชื่อรีบกล่าวกรุณารอสักครู่ครับ เสร็จแล้วเปิดนาฬิกาข้อมือขึ้นมาสแกนตราระดับสวรรค์ของซูเย่ทันที เชิญครับ หลังจากเห็นข้อมูลที่ปรากฏขึ้นมาพนักงานรีบโค้งตัว เก้าสิบ องศาให้ซูเย่แล้วผายมือไปยังโรงอาวุธ ของนี่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณครับ ซูเย่ยิ้มออกมาเล็กน้อยเก็บตราลงเดินเข้าไปในโรงอาวุธ เพียงเข้ามาคลื่นความร้อนก็กระทบลงบนใบหน้า หากเป็นในโลกภายนอกคลื่นความร้อนนี้คงจะทำให้ผู้คนเหงื่อท่วมได้ในทันทีอย่างแน่นอน